มาครับ แกะกล่องกัน koorfly เค เอฟ ศูนย์ หนึ่ง ครับ ชื่อรุ่นอยู่นี้ เค เอฟ ศูนย์ หนึ่ง สั่งจากออนไลน์มานะครับ จะมาเทียบกับ เค วัน ดูนะครับ เขาว่ามันแจ่มแกะกล่องกันครับ สั่งออนไลน์มาครับ ราคา พันกว่าบาท ดูสิว่าสมราคาไหม หน้าตาเป็นยังไง อืม แน่น แน่นปึก สั่งสีขาวมานะครับ มีสองสี มีคู่มือเป็นภาษาไทยเลยนะครับ ไลท์ เค เอฟ ศูนย์ หนึ่ง interface เสียง หน้าตาเป็นยังไง คู่มือภาษาไทยครับ อยู่ใน ห่อพลาสติก มันมีสองสีนะครับ สีขาวกับสีดำ แต่สีดำหน้าตามันจะเป็นสีเขียวมากกว่า ปุ่มเปิด อ่า เปิดปุ๊บ ไฟติด ว้าว มีแบตเตอรี่อยู่สามขีดครับ มี ปุ่มปรับหูฟังนะครับ มอนิเตอร์ ก็มีแถบสถานะแสดงด้วยว่าเวลาหมุนปรับนะครับ แล้วก็นี่ลดเสียงรบกวนนะครับ มีสถานะโชว์เหมือนกัน เวลาปรับหมุน อันนี้ระดับเสียง กล้องก็คือ Echo เสียงเบส เสียงต่ำ เสียงทุ้มนะครับ เสียงกลาง เสียงแหลม อันนี้คือ volume ไมค์ครับ เป็นแถบสไลด์ ไม่มีตัวล็อกนะ คือสไลด์เลื่อนขึ้นลงฟรีเลย ไม่มีล็อกกลาง ส่วนนี้โหมดมืออาชีพ โหมดอะไรต่างๆ เป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ ปรับแต่งหนึ่ง ปรับแต่งสอง สาม สี่ มีให้ แล้วก็มี เอฟเฟกต์เสียงต่างๆ เสียงจูบ เสียงตบ เสียงกำปั้นอะไรก็กดไปก็จะมีเสียงดัง ก็ไม่มีอะไรมาก หนาๆหน่อย ด้านหลังก็คือพอร์ตไมค์แจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ ครับ แล้วก็แจ็คเสียบกีตาร์ แล้วก็ไมโครโฟนแบบ สามจุดห้า นี่คือสาย สำหรับเอาเสียงเพลงเข้าจากโทรศัพท์มือถือนะครับ ผ่านโทรศัพท์มือถือ อันนี้เสียงไลฟ์ช่องไลฟ์สด หนึ่งสอง สำหรับต่อแจ็ค สามจุดห้า ไลฟ์สดผ่านมือถือนะครับ ส่วนอันนี้ โอ ที จี ก็คือสำหรับไลฟ์ออก คอมพิวเตอร์ ผ่านโน้ตบุ๊กหรือว่าผ่านโทรศัพท์มือถือผ่านช่องเสียบสัญญาณชาร์จไฟ Type C นะครับ อันนี้เป็นช่องเสียบ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็ พื้นฐานก็ไม่น่ามีอะไรแตกต่างกันนะครับ กับ sound card ตัวอื่นๆ งานค่อนข้างแข็งแรงนะครับ น้ำหนักกำลังดี ชอบที่สุดก็คือสีของไฟ แอล อี ดี นี่นะครับ บันทึกในตัว ยกเลิกเสียงต้นฉบับ dot นี่ก็คือ ฟังก์ชันของการเล่นเพลงเป็น background แล้วเราเราพูดเสียงเพลงจะลดลง ปรับ ความดัง ของ dot อยู่ตรงนี้นะครับ ระดับเสียงก้อง ระดับไมค์ อะไรต่างๆ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้งานแล้วเป็นยังไง อันนี้คือแกะกล่องให้ดูนะครับ อุปกรณ์ไม่มีอะไรนะครับ มีตัว แล้วก็สายสัญญาณ มีตัว sound card แล้วก็สายสัญญาณมาให้ แพ็คมาอย่างดี ก็มีสาย แจ็ค สามจุดห้า นะครับ แล้วก็สายให้สายแบบ iPhone มาด้วยนะครับ ก็คือ ยู เอส บี A to Lightning iPhone นะครับเขาให้สายมาครบครับ อันนี้ก็คือ C to C ครับ แจ็คสาย C to C สำหรับ Android แล้วก็ A to C นะครับ ยู เอส บี A to ยู เอส บี C สำหรับ ต่อเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ ไลฟ์ผ่านคอมพิวเตอร์ มีสายให้ครบครับ C to C A to C แล้วก็ สามจุดห้า สองเส้นนะครับ สัญญาณเสียง แล้วก็พิเศษอยู่ในซองนี่ก็คือ สำหรับ iPhone นะครับ ต่อเข้า iPhone ครับสาย ยู เอส บี A to Lightning โอ้แจมแจมให้มาครบเลย เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าเสียงจะเป็นยังไง มีสีขาวกับ สีดำนะครับ แต่สีดำหน้าหน้าตรงนี้จะเป็นสีเขียว ก็เลยเลือกเป็นสีขาวมาดู จัดไปครับของมันต้องลอง